สวัสดีค่ะ วันนี้ออนพัทธิรานะคะ พร้อมกับรายการ PropHack ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ มา crack ทุกสาระเรื่องบ้านแล้วก็ไลฟ์สไตล์ออนเชื่อนะคะว่าทุกคนมีความฝันว่าอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่ากว่าเราจะเลือกบ้านได้สักหลังนึงเนี่ยเราต้องคิดให้รอบคอบ ดูแล้วดูอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเลนะคะ ราคาบ้าน สิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการแล้วก็เรื่องอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะออนมีเทคนิคในการเลือกบ้านให้ตรงใจว่าเราต้องดูอะไรกันบ้างมาฝากด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเลือกประเภทที่อยู่อาศัยให้เหมาะกับครอบครัวแล้วก็ไลฟ์สไตล์ค่ะ ซึ่งประเภทที่อยู่อาศัยนะคะ ก็จะมีทาวน์โฮมค่ะ เป็นบ้านนะคะที่มีลักษณะผนังติดกัน เหมาะกับหนุ่มสาวที่เพิ่งจะเข้าสู่วัยทำงาน เริ่มมีรายได้ค่ะ หรือว่าครอบครัวที่มีขนาดเล็กประมาณ 2-3 คนนะคะ นอกจากราคาจะเอื้อมถึงได้แล้วเนี่ยนะคะ ยังดูแลรักษาง่ายแล้วก็มีพื้นที่หน้าบ้าน ไว้ทำกิจกรรมที่ชอบได้อีกด้วยล่ะค่ะต่อมาก็คือบ้านแฝดค่ะ บ้านแฝดก็คือบ้านเดี่ยวที่มีผนังด้านใดด้านหนึ่งติดกันนะคะ เรียกง่ายๆว่าแฝดสมชื่อเลย อารมณ์เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวนั่นแหละ แต่ว่าเหมาะนะคะกับคนที่มีครอบครัวใหญ่ หรือว่าชอบทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะก็คือบ้านที่ไม่มีผนังส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยติดกับหลังอื่นเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่ามีพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบใช้พื้นที่ในการปลูกต้นไม้ หรือว่าอยากจะทำบ่อปลา สร้างสระว่ายน้ำหรือว่าต่อเติมส่วนอื่นๆค่ะ ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีแบบที่ชอบในใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นออนพาไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ถัดมานะคะก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งบ้านค่ะ ควรคำนึงนะคะถึงเรื่องการเดินทางว่าเราใช้รูปแบบไหนบ่อยที่สุด ถ้าเราสะดวกใช้รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้องเลือกบ้านอยู่ในโซนเมืองเป็นหลักค่ะ ก็จะได้เข้าถึงนะคะรถไฟฟ้าสายต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้น แต่ว่าก็จะต้องแลกมากับราคาบ้านที่สูงขึ้นไปอีกค่ะกลับกันค่ะ ถ้าเรามีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเราก็สามารถเลือกทำเลที่ตั้งบ้านนะคะ ที่ห่างออกจากรถไฟฟ้าได้หน่อย ก็จะมีตัวเลือกบ้านเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคนด้วยค่ะ นอกจากทำเลที่ตั้งแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เราควรจะเลือกบ้านนะคะ ที่ใกล้ที่ทำงาน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า หรือว่าใกล้โรงเรียนลูกค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้เรานะประหยัดเวลาการเดินทางได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ แบบบ้านก็เลือกแล้วนะคะทำเลก็ได้แล้วต่อไปมาดูเรื่องของราคากันบ้างค่ะ เราควรจะคำนึงนะคะถึงเรื่องงบประมาณ แล้วก็ความสามารถในการผ่อนที่เราสามารถทำไหวค่ะ ถ้าสมมุตินะคะเราเจอบ้านหลังนึงที่เราชอบมากเลย แต่ว่าราคาเนี่ยมันสูงเกินไปหรือว่าเกินกำลังที่เราจะผ่อนไหว ก็ควรจะหาบ้านที่ราคาต่ำลงมากว่านั้นค่ะ หรือว่าหาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเฟอร์นิเจอร์ ค่าประกัน ค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าค่าต่อเติมบ้านในส่วนต่างๆ ก็ควรจะหาเผื่อไว้ด้วยนะคะ ถัดมาคือพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ก็ควรจะเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเราเอง แล้วก็คนอื่นๆในครอบครัวด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำคลับเฮาส์สวนหย่อม หรือพื้นที่ส่วนกลางที่มีการเตรียมไว้ให้ลูกบ้านได้พักผ่อนหย่อนใจ ลองคิดดูนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะพักผ่อนหยุดในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ว่าไม่อยากจะออกไปไหนไกลเนี่ยนะคะ อย่างน้อยๆก็จะมีพื้นที่เหล่านี้ให้เราสามารถไปนั่งพักผ่อนชิลๆกันได้แบบสบายๆเลยละค่ะ อย่างออนนะคะที่เป็นคนชอบว่ายน้ำชอบออกกำลังกาย ก็จะยิ่งถูกใจค่ะ ถ้าโครงการไหนนะมีฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำวิวสวนสวยๆนะคะทำให้ออนแทบจะไม่อยากออกไปไหนเลยละค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายในการเลือกซื้อบ้านนะคะ นั่นก็คือความน่าเชื่อถือของโครงการค่ะ เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้รับบริการหลังการขายที่เราเชื่อมั่นได้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ บ้านโครงการแสนสิริเรามีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆรอเพื่อนๆอยู่นะ สามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ www.sansiri.com ค่ะ เอาละค่ะพอมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่ออนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดถึงอนาคตตัวเองก่อนซื้อบ้านนะ ลองคิดภาพดูว่าในอีก 5-6 ปีข้างหน้าเนี่ยเราเนี่ยจะแต่งงานมีลูกไหมนะคะ หรือว่าจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีกกี่คน รวมไปถึงปัจจัยต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบอีกสักครั้งหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าการซื้อบ้านหนึ่งครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องอยู่ในบ้านนั้นไปอีกนานหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคการเลือกซื้อบ้านให้ตรงใจที่วันนี้ออนนำมาฝากให้ทุกคนกันค่ะ ใครมีคำถามนะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ส่วนครั้งหน้าค่ะออนจะพาไปเจอกับเรื่องราวหรือว่าสาระดีๆแบบไหนอีก ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Sansiri PLC กันไว้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ